สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้มาพ้อกับรายการอีสานออนซอน พาซิมพากินข้าวแลงครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาโอ้ค่ำๆบรรยากาศค่ำๆร่มเย็นๆนะครับหนาวๆครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินอยู่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีได้แจ่วครับพี่น้องแจ่วปลาแดกครับโอ้ซื้อมาจากตลาดถนนคนเดินนะครับพี่น้องกินกับข้าวกล้องเซเว่นพอดีนะครับ นี่ครับพี่น้องคุณนะแคบหมู อันนี้ เศร้าบาทนะครับอันนี้เศร้าบาทแล้วก็ผักกับผักแก้มครับพี่น้องเนี่ย นะครับเป็นกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็เป็นมะระ มะระนี่ก็ถุงบักใหญ่ครับพี่น้องนี่ก็ถุงบักใหญ่นะครับนี่ก็เศร้าบาทนะครับมะระขี้นกนี่ละผักแก้มเฮามื้อนี้ก็ได้เนี่ย นะครับมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลง มากินข้าวแลงนำกันครับมา วันนี้สายผักครับสายรักสุขภาพตัวโอ้ยสิแม่นเนาะมา อืม ข้าวกล้องจะเป็นต้องรักสุขภาพจักหน่อยครับ มีเจียวแมงดากับเจียวปลาแดกกินเจียวปลาแดกเขาเจ้าซะก่อน ผู้ใดมาอุทัยธานีต้องกินเจียวปลาแดกครับพี่น้องต้องกินเจียวเด้อเป็นเป็นเมืองน้ำพริกเมืองน้ำเจียวแมงดา อืม แซ่บขนาด แคบหมูเขาเจ้าครับ กรอบ อืม อืมกรอบดี กรอบขนาดครับพี่น้องมา หิวข้าวหลาย ตั้งใจกินเต็มที่เลยเนี่ยเพื่อสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อข้าวกล้องเซเว่นนี่ละ ธรรมดาละ <laughs> หมอเพิ่นบ่ให้กินหวานจะกินข้าวกล้องเลยล่ะแต่บ่อัน อันนั้นบ่หลาย อืมคุยแบบนี้นี่คุยเจียว เดี๋ยว อืม มะระอ่อนๆครับพี่น้อง มะระอ่อนๆคุยเจียวแซ่บๆ บ่ขม อืมดีต่อสุขภาพ ดีแฮง อืม อืม อันนี้ก็ดี กระเจี๊ยบนี่ก็ดีครับพี่น้องดีต่อสุขภาพผู้ใดเป็นเบาหวานด้วยพี่น้องนะ กินดีดี คุยคักๆคุยคักๆ คุยคักๆ อืมโอ้อดซ่อนครับพี่น้องครับหมูกระแซ่บ เจริญอาหารครับกันมาเนี่ย อืมฟังเสียงแคบหมูกรอบครับกรอบเนี่ย คนไงอืม กรอบครับกรอบเนี่ยแซ่บ อืมที่เป็นสีสันๆหิวหลายจนสั่นมากหรือจะไหน <laughs> หิวหลายจนหิวหลายจนสั่น คุยเจียวที่เนี่ย คุยเจียวก็ครับสายสุขภาพต้องกินแล้ว อืม ผู้ใดมีน้ำตาลในเลือดสูง ผู้ใดไปตรวจแล้วหมอบอกว่าลดหวานลดนั่นลดนี่เนี่ยครับพี่น้องมะระขี้นก ผักใส่บานเท่านี้ครับ โอ้เข้ากันดีครับ อืม นี่ก็ป่นกบคือสิแซ่บ อืมอืม ถุงหมดไงเก้าบาท ตลาดเช้าให้ บ้านไร่ ถั่วพู ถั่วพูกระถือ มีได้ของถึกๆ อืม คักขนาดแซ่บ อืม เบิ่งแจ่ว นะเฮ้ยอันนี้แจ่วปลาแดก แจ่วแมงดาครับพี่น้องกินคักแซ่บแห้ง อืมอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวแลง ไปหาผักมากิน สายเฮลตี้สายสุขภาพ อืมอืม แคบหมูกรอบๆจักบาท แซ่บทุกอันแซ่บทุกตอน อืมอืมเอ๋อลาพี่ลาน้องไปกันเนอะ กินข้าวแลงแซ่บๆเหมือนกันครับสวัสดีครับ